เมื่อในเปิ้นมาส่งของว่าเน้นมาญาติด้วยกำเหลียวซ้ำเป็นยาย่อมขนโหเมื่อในก็เตมาย่อมขนโหเกียกย่อมขนโหนาแลขนโหสะป้ออำมีน้ำหนักขนโหก็ป้อฟูลงไว้เตย่อมเอาหังก้อยคามือในก้นย่อมปั่นก็อำมีป้อไปเตกาย่อมตีล้านก็อำไลย่อมเสปอกซ้ำเกียกไว้ขนโหยาวซ้ำไขย่อมสีมันปอเจเตเลิกเอาอันไหลคาในค่ะซื้อมาจังไหนในแคมนะคะไลก็ไลน้ำเครื่องไม้เครื่องมือก็มีปอเจ เฮามาเทลมกันยอก็ เฮามาโคนคนให้มันเข้ากันจังไหนก้นย่อมปั่นก็อำมีแลเฮ็ดจังไหนก้อยยาวค่ะตึกหาลูกก้อยออในยาย่อมขอนโหมาถึงแลแนดมาย่อมกำก็เตไลอาบน้ำกว่ากำเดียว
ค่ะ
ย่อมยอก็ไว้เสครึ่งโจมองหนึ่งค่ะปอคาตุ้ยเอาสีตีกล่องมันแต่หางดีค่ะไลใจแต่ค่ะแต่ว่าปอคาย่อมออกมาแต่เป็นจังหืออำฮู้เยาค่ะขนโหคาซ้ำปอดหนึ่งล้ำปอดหนึ่งแหลงแลเตออกมาเป็นจังหืออำไปฮู้เยาค่ะสีมันแต่ไลกาหน้าหนึ่งก้อยแนดย่อมขนโหแลอำไปไลกินข้าวนาเมื่อในก็เตมากินโปรตีนเพอที่ขาดโปรตีนมากินปันโปรตีนน้ำหมักคูในค่ะค่ะไลใจแท้ค่ะกินง่ายมันก็หอมเพอที่ขาดโปรตีนไขคุมน้ำหนักไขลดน้ำหนักกินปันโปรตีนหนึ่งซองไผที่เกียกกินโกพีเปลี่ยนมากินโปรตีนในค่ะก้นเฒ่าก็กินไลลูกอ่อนก็กินไลค่ะโปรตีนหนึ่งห่อในเขาตีใส่ไว้สี่มิ้วพรดีมันมีตั้งนำค่ะตีลืมอำไลในก็กันแดดกันแดดเฮาในก็หอมบาหอมค่ะค่ะเก็บเปใจอ่อนในว่ายายากำแถมป้ายอยู่หลีเก้าสิบปลายมิ้วสั่งว่าไผใครซื้อใจตื้อตักมาในเพจส่วนตัวค่ะไลค่ะ
ใน ค่ะ แนว ใน ค่ะ ค่ะขาย